สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำช็อกโกแลตดูไบกันค่ะ ไปทำกันเลยเชี่ยว อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตดูไบของเรา เราจะมาทำช็อกโกแลตก่อนนะ อันนี้เราก็ลืมถ่ายนะคะ ไม่เป็นไรนะทุกคน แล้วก็จะมาใส่พิมพ์นะคะ ใส่พิมพ์ไปเลยนะ เอ้ย ใส่ในพิมพ์นะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปเลยนะ แล้วก็ตักใส่ได้เลยนะ คะ คนช็อกโกแลต Hok molong. Tengok long dia. ทุกคนแป๊บนึงนะคะทุกคน โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใส่ให้มันหนาๆนิดนึงนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปก็จะไปตัดผักกันค่ะ ไปกันเลย เอ๊ะ ลืมบอก แต่เราต้องไปตัดผักก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ให้ทุกคนดูนะคะ ตอนนี้ก็หั่นผักเสร็จเรียบ เอ้ย หั่นเส้นคุนาฟาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเทน้ำออกนิดนึง เดี๋ยวมันจะแห้งเกินไปนะคะ แล้วก็ใส่อันนี้ได้เลยค่ะ ดูเลยทุกคน ถ้าทุกคนอยากดูทุกคนกดไว้นะคะ ชึบ ชึบไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแยกเส้นนิดนึง นี่ทุกคน ต่อไปก็นี่คน แป๊บนึงนะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่เราก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บลูเบอร์รี่ของเราเราจะใส่แค่แบบนิดเดียวนะคะ ใส่ให้มันแบบหอมๆเนาะ ใส่ให้มันหอมๆฉุยหน่อย โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปปิดพิมพ์กันเลยนะคะ เราขอเอานิดนึงนะคะ เราจะไปตกแต่งแต่เดียวนะคะ นี่เราจะเอาแค่นี้เลย เดี๋ยวเราจะไปตกแต่งกัน